สวัสดีจ้ามาพาทำกับข้าวอีกแล้ว แกงหน่อไม้ แกงกะทิหน่อไม้ เออ นี่เราเอากะทิกล่อง ที่เหลือจากทำขนม เอ่อที่เหลือจากทำขนมหม้อแกงพิมก็ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวพิมไปเอาน้ำกั่วใส่สักหน่อย พิมก็จะเคี่ยวกะทิก่อนเนาะ เคี่ยวกะทิ แล้วก็ค่อย เอาพริกแกงผัด หน่อไม้พิงก็ต้มแล้วหน่อไม้หน่อไม้อุ้ย หน่อไม้อันหน่อไม้กระป๋องนั่นแหละ พิงก็ต้ม ต้มแล้วก็ล้างน้ำ แกงใส่หมู เดี๋ยวรอกะทินั่นหน่อย <coughs> เอ่อ แกงแต่ว่าไม่มีใบเอ่อใบโหระพาไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้แต่อันนี้เราก็มีอันกระชายแล้วก็ พริกเม็ดใหญ่ พริกเนี่ย เนาะแล้วก็ใบมะกรูดแค่นี้ก็พอละ เอาที่เอาที่เรามีเอาเอาที่เรามีเพราะอยู่เมืองนอกช่วงนี้มัน ผักไม่ค่อยเข้าอ่ะเข้าอยู่แต่ว่ามันมันเข้าเป็นบางบาง เมื่อวานก็ไปไปร้านคนจีนก็ไม่เห็นหรอก แล้วก็ไป ร้าน เอ่อ พม่า เห็นผักมาอยู่แต่ว่ามันบอกว่า มันสั่งผักเยอะแยะหลายอย่างแต่ว่ามาให้มันอ่ะ เอ่อ ห้าอย่าง แต่ใบกะเพราใบโหระพาไม่มีมาว่าเงี้ย ปกติใบพวกนี้จะต้องมีอันนี้ไม่ไม่ไม่มีมามันบอกอยู่ มันบอกว่า สั่งผักเยอะแล้วก็สั่งพริกก็เยอะก็มาพริกเข้ามาให้มันอ่ะ เอ่อกิโลหนึ่ง บอกไปสั่งพริกห้ากิโลก็เข้ามากิโลเดียว กะทิก็เดือดแล้วล่ะ เดี๋ยวเคี่ยวจะน้อย พินแกงหน่อไม้นี่พินคิดถึงใครรู้ไหมคะ อ่า พินคิดถึงลูกชายลูกชายพิน เคเก้เป็นชอบ กินชอบกินแกงหน่อไม้แกงกะทิหน่อไม้เนี่ยกินข้าวกินจน กินข้าวเยอะอ่ะคือข้าวเกือบหมดหม้ออ่ะ หม้อหม้อชอบแบบของโปรดหม้อ เวลาแม่แกงกะทิหน่อไม้ทีไรอ่ะ ดีใจ ถ้าแกงใส่มะเขือไม่กินกินอยู่แต่ว่าไม่กินกินไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าแกงหน่อหน่อไม้นี่กินดีดี เป็นเด็กอะไรก็ไม่รู้ แกงกะทิหน่อไม้ เขาชอบ ของชอบเขาเลย เขากินตั้งแต่อยู่เมืองไทยเพราะว่า อยู่เมืองไทยเราก็ไปหาหน่อไม้กันเองอ่ะ เราไปหาหน่อไม้ หน่อไม้ เคเก้จะไปกับ อัน แฟนพินคนที่สอง ไปหาหน่อไม้แต่เคเก้ก็จะเรียกว่าพ่อ เพราะว่าเขาโตมาด้วยกันเขาโตมา เขาก็ จำความได้อะไรได้เขาก็มีคนนี้คนเดียวอะที่ดูแลเขามาตลอด แฟนพินคนที่สองอะเขาจะดูแลเคเก้ตลอด เนี่ยพิน จะเคี่ยวกะทิกับพริกอย่างเงี้ยแต่ว่าพริกแกงนี่พินก็ ใส่ถุงเนาะใส่ถุง แล้วก็แช่แข็งไว้ เพราะว่าซื้อมากระปุกหนึ่งอ่ะมันมันเยอะเกินไงแล้วแล้วอะไรอย่างหนึ่งถ้าเราไม่แช่แข็งอ่ะมันเป็นลา มันขึ้นลาไม่รู้ขึ้นได้ไงก็เลยว่าเออแช่แข็งดู เดี๋ยวพินจะ เคี่ยว เนี่ยแหละของของโปรดของลูกชายเลย กินข้าวทีเยอะ นางชอบ เขาบอกวันนี้แม่จะแกง มาอยู่นี่ก็กินนะมาอยู่เมืองนอกก็กินอยู่แต่ว่า ก็กินแต่แต่พินก็ไม่ค่อยจะทำให้เขากินเท่าไหร่หรอก บอกว่าแม่จะแกงกะทิ ใส่หน่อไม้ แม่ ไว้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมผมไปกินข้าวด้วย เขาจะกินแล้วก็คือ แกงกะทิหน่อไม้กับ ผัดกะเพรา นอกนั้นเขาก็ไม่กินเท่าไหร่ ต้ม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 อะไรเงี้ยต้มจืดหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยกินนะ เขากินอยู่แต่ว่าเขาไม่ค่อยกินเท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้าว่าของห้องนี้โอ้โห ของโปรดเขาเลยแหละ กระโดดใส่เลย เออว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือลาบ ลาบอ่ะกิน เขาจะกินนะ <coughs> ลูกชายนะที่จำได้ ของโปรดเขานะคือลาบแล้วก็แกงหน่อไม้กะทิเนี่ยแล้วก็ผัดกะเพราแค่นี้แหละนอกนั้นก็ปานกลาง ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยแบบ กินเยอะกินนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าว่าถามลูกสาวลูกสาวนะก็น้องขวัญเขาก็ เขาก็ได้หมดทุกอย่างอ่ะคือเขาก็ชอบ ถ้าอร่อยเขาก็กินเยอะอ่ะเขาก็กินอยู่ น้องขวัญ อ่าถ้าอร่อยเขาก็จะกินแบบ ถ้าไม่อร่อยเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ ก็อย่างว่าเนาะ พินยังไม่รู้เลยว่า ว่าโรคโควิดนี่จะหมดเมื่อไหร่เพราะว่า พินดูข่าวแล้วเขาบอกว่ามันมันไม่หมดง่ายอ่ะมันรอไป พินก็เลยว่าไม่รู้เลยเมื่อไหร่ ก็รอกันไป แต่พี่ว่าพริกแกงนี่มันเค็มเค็มนะพริกแกงนี่เค็มนะเออชิมก่อนนะคะ ก็ผงชูรสนี่ก็ตามใจคุณชอบนะคะคุณชอบมากชอบน้อยก็ใส่ไป พินก็ใส่แค่นี้พอ หมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เลยโลกนี้ ก็อยากให้มันหมดเร็วๆเนาะเราจะได้สังสรรค์กันจะได้เออ เจอปะ ปังกันจะได้นั่นกัน พินก็ใส่หน่อไม้เลยใส่หน่อไม้ไปเลย เพราะว่ามันแบบยังไงอะ คือหน้าร้อนแล้วอะก็อยากกินอะไร กัน พินจะใส่น้ำน้อย คือใส่น้ำเยอะมันไม่อร่อย พินจะใส่น้ำคุกคิก แกงน้ำคุกคิก ถ้าเราใส่น้ำเยอะเพราะว่านั่นแล้วมันไม่อร่อย กะทิก็ซื้อมาไว้ ไปทีก็ไปซื้อที ซื้อขยะซื้อ ก็เดี๋ยวจะชิมรสก่อนนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง แค่นี้ก็เยอะแยะแล้วแกง เดี๋ยวชิมรสชาติแล้วก็ใส่อันนี้ก็ปิดไฟได้เลย เอ่อถ้าไม่มันไม่เค็มไม่อะไรเราก็เติมกันที่หลังได้ อืม พอดีแล้ว เค็มใช้ได้ เพราะว่า อันที่แกงมันมีมีมี เกลือมาแล้ว รสโอเค ขนาดว่าพี่ไม่ได้ใส่ น้ำปลาอะไรเงี้ยไม่ได้ใส่นะใส่แต่ผงชูรส ก็ยังเค็มเค็มเค็มอยู่แล้วพิมจะเอาน้ำตาลตัดสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันเค็มสงสัยเค็มพริกกันเหรอ พริกพิมซื้อมา ตัดสักนิดหนึ่ง เพราะว่า พิมไม่ได้ใส่ เกลือเลยไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย พริกแกงพิมก็ซื้อมาจากร้านเอ่อวิลลิส เดี๋ยว ชิมอีกทีนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ปิดเตา แกงไว้เยอะก็ พิมก็จะใส่ถุง เป็น ขับเป็นมือๆไปอ่ะ เรากินเวลาไหนเงี้ยเราใส่ใส่ตู้แข็งไว้ได้นะคะ อืมเอาละ รสกลมกล่อมอ่ะ หอยพิงก็จะแบ่งไว้ให้ลูกสาวด้วย ไม่รู้ว่าเขากินเปล่าจะต้อง ถามเขาเนาะ งั้นก็แค่นี้นะคะ แกง หน่อไม้ แกงกะทิหน่อไม้ งั้นก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ